ขอต้อนรับคณะท่านนายกรัฐมนตรีเข้าสู่คณะสื่อสารศิลปวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาติครั้งที่หนึ่ง ขอความพิเศษผู้ช่วยผู้ช่วย
สวัสดีค่ะ
ในการเฉลิมฉลองปีใหม่ลาหู่นานาชาติครั้งที่หนึ่งนะครับ ขอบคุณ ท่านนายกและก็คณะนะครับที่ ให้เกียรติมาเป็นประธาน งานลาหู่นานาชาตินะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยครับขอบคุณท่านนายก มาจากหลายประเทศนะครับ ทั้งปีปีใหม่ลาหู่ครั้งที่หนึ่งนะครับ
ฮาเลจ้าเลนายกรัฐมนตรีที่เมืองดูลาและ อาพี่ทองค่ะเรียกเมื่อต่างประเทศโยงานที่ได้เลยค่ะ
นานาชาติครั้งที่หนึ่ง
และดิฉันสุนิธาพรนิมิตสกุล ผู้ประกาศและรายงานข่าวภาคภาษาลาวดำเนินรายการค่ะ
สวัสดีครับ ลำดับต่อไป ขอเชิญชมคลิปบอยทีวีหรือการเต้นจะคลื่นของชนเผ่าลาหู จาก
กาค่อยๆเตเวถัดเตและลาตาเวชออุเตผาทะทายุปิตุโย ยานี้
นี่ก็เป็นการแสดงการต้อนรับนะครับก็รวมจากประเทศจีนประเทศไทยและประเทศพม่านะครับ แล้วก็มีประชาชนจากสปปลาวด้วยนะครับ ในประเพ ของ ชนเผ่าลาหู่นะครับ เราจะมีการ แสดงการต้อนรับ วันนี้คาดว่า เข้ามาในนี้นะครับประมาณ สี่ห้าพันท่านนะครับ
นายกรัฐมนตรีค่ะที่แก่และการหันมาเป็นเรียกเวลาที่ได้เลยโอ้โหจ้าที่แล้ว
เพจ เฟซบุ๊ก นะครับไปทั่วโลกเมื่อคืนนี้เราทดลองนะฮะไลฟ์สดเข้าไปดูนะครับของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ นะครับก็มีคนดู
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เป็นเมืองที่ประกอบด้วยกลุ่มชนชาติชาติพันธุ์มากถึง สิบห้า กลุ่ม กระจายอยู่ใน เก้าร้อยแปดสิบหก หมู่บ้าน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ลาเซ
ให้ปรบมือให้
เชียงใหม่ ปัจจุบันวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตที่ดีงามของชาติพันธุ์
นะครับลำดับต่อไปนะครับ กราบเรียนเชิญ ท่านนายกรัฐมนตรี
สวัสดีครับพี่น้องชาวลาหู่ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในงานเปิด งานสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี ลาหู่นานาชาติครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ ผมขอชื่นชม ในความรัก ความสามัคคี ของพี่น้องชาติพันธุ์ ลาหู่ ที่เล็งเห็นความสำคัญในการสืบสานอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณี และเชื่อมสัมพันธภาพอันดีงาม ของพี่น้อง ชาติพันธุ์ลาหู่ที่กระจายในทั่วโลก ที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทุกท่านครับ ผมพร้อมให้การสนับสนุนในการสืบสานด้านศิลปวัฒนธรรม ในทุกชาติพันธุ์ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกหรือภาคใต้ โดยเสมอภาค และเท่าเทียมโดยไม่เลือกปฏิบัติ โดยหวังอย่างยิ่งว่าการสนับสนุนของผมจะสามารถทำให้ชาติพันธุ์ต่างๆรักและหวงแหน และร่วมกันสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีของตนต่อไป ผมว่าอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ใน ดวงใจ ของพวกท่านทุกท่าน รวมทั้งเป็นเรื่องที่ทาง ตัวผมเอง ทางรัฐบาลนี้ ให้ความเป็นห่วงเป็นใย และให้โอกาสเสมอ คำว่าโอกาส ถือว่าเป็นอนาคตของพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้ รัฐบาลนี้จะให้ความเป็นธรรม กับการพิสูจน์ทราบได้ว่า ถ้าเกิดพวกท่านเกิดที่นี่ ลูกหลานเกิดที่นี่ จะได้รับการเข้ากระบวนการ ในการขอสัญชาติได้ โดยที่ท่านจะเข้าถึงสิทธิพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา เรื่องการสาธารณสุข และสิทธิต่างๆซึ่งผมยืนยันครับว่ารัฐบาลนี้ จะให้โอกาส กับพวกท่านทุกท่านครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้ว ผมขออนุญาตเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมประเพณีลาหู่นานาชาติครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
เอ๊ะเลยล่ะเศรษฐพิเศษงานเราวิยาติกาเลย
เอ๊ะจะเป็นนายก จะกูโตแล้วในพอจะเราโยเนี่ย เป็นการล้างมือนะครับถือว่าเป็นการ <laughs> มีการมงคลนะครับแล้วก็ถวายความเคารพและก็อีกอย่างก็คือผู้ใหญ่จะอวยพรให้กับผู้ที่มาดำหัวเรานะครับอวยพรให้นะครับ
这里可以讲去变成旅游，你讲咩？特别来，你还把我们的，俺回来我叫你妈的，我都有。
และลำดับต่อไปก็เป็นการมอบของที่ระลึกนะครับ
来，来，这里可好家来了，少比嘞，嘞，阿婆老公俺都太不有嘞，我担忧，明朝那好嘞，还把我们嘞，俺回来我家的我打赔的哟。
เสื้อที่จะมอบให้ก็มีจาก ประเทศไทยแล้วก็ถุงย่ามเป็นจากประเทศจีนนะครับ